ส,สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับดิฉันนางสาวชนิการโพคาวันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมอำเภอตาพญาของเราค่ะตามมนเลยค่ะตอนนี้ ลาพยาของเราแล้วนะคะเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ภอตาพยาของเรานะคะแบ่งการปกครองเป็น5ตำบล6เศษหมู่บ้านค่ะตำบลแรกคือตำบลตาพยานะคะมีทั้งหมด17หมู่บ้านค่ะตำบลทับเสด็จมี12หมู่บ้านตำบลทับราชมี17หมู่บ้านตำบลทับไทยมี12หมู่บ้านและตำบลโคคารมีทั้งหมด6หมู่บ้านค่ะการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะท้องถิ่นอำเภอตาพยานะคะประกอบด้วยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น6แห่งได้แก่ตำบลเทศบาลตาพยานะคะแล้วก็ องค์การบริหารส่วนตำบลตาพยาองค์การบริหารส่วนตำบลทับเสด็จองค์การบริหารส่วนตำบลทับราชองค์การบริหารส่วนตำบลทับไทยและองค์การบริหารส่วนตำบลโคคารนค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศการทํางานในที่ว่าการอําเภอกันเลยค่ะแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะสําหรับที่ทําการอําเภอตาพยาของเราค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการทํางานของอำเภอตาพยานะคะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงนะคะสุงหรับฝ่ายความมั่นคงค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศการทำงานข้างในกันเลยค่ะเรามาเลยค่ะสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าตรงนี้ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะความมั่นคงเซนแอนยาสติตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องสื่อบริการประชาชนค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ บรรยากาศการทํางานข้างในนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สํานักง,งานเทศบาลตะบลตาพยาแล่คะและตอนนี้นะคะดิฉันก็ยืนอยู่ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาตาพยาของเราค่ะธนาคารกรุงไทยของอำเภอตาพยาแล้วนะคะจะตั้งอยู่บริเวณกลางตลาดตาพยาของเราเลยค่ะ ฟาจากกลุ่มซักทูซีชั้นโมหกหกรายงานค่ะ